ไอ้สัสไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่ข้างหน้ากู ว่าเจอคนดักฟ้าเว้ย สวัสดีครับผม อยู่ผมมิสเตอร์เปรมในรายการโอดิบ้าทีวี วันนี้ผมก็จะมาดักฟาร์มนะ ดักฟาร์มการเมืองบนเลย ดักฟาร์มด้วย OTS แบบเงียบนะซุ่มเงียบแต่เด็ดขาด เป็นยังไงไปดูกันเลย เฮ้ยเฮีย ชิบหายแล้วกู ลืม scope แน่แน่ ต้องตีกูมาเพื่อ นอนรอตรงนี้แหละ นี่เราวะ นะ การที่เราจะเป็นสายส้มอ่ะ มันต้องมีความเนียนไว้ มันต้องเนียน มันต้องส่อง มันต้องรู้ระยะ <laughs> การจะดักคนฟาร์มอ่ะ เราต้องคิดถึงว่า เราจะยิงให้โดน ยิงให้ตาย ยิงให้เด็ดขาดหรือไม่ อย่าไปลังเล ต้องยิง ยิงให้ตาย ถ้าไม่ตาย เราตาย จำไว้ <laughs> จะมีใครมาไหมเนี่ย นอนรอเลยอ่ะ นี่ต้องนอนรอไว้สักข้าง10 นาทีมั้งเนี่ย น่าจะมา คอยมาหน่อยเฮ้อะ มา 2-3 คนอะไรเงี้ย ดัก <laughs> เวลานี้คนไทยคงไม่น่าจะมาเล่นละมั้ง ตอนนี้เวลา ตอนที่ผมอัดอยู่ ตอนนี้เวลาตีสามนะครับ ตีสามสิบเจ็ดนาที เป็นเวลาที่ฝรั่ง ของประเทศนอกอะเช้า ผมว่าน่าจะได้ยิงฝรั่งแน่นอน 100% เชื่อผม รอได้นะ ไม่ได้ สัตว์ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอยู่ข้างหน้ากู ว่าเจอคนดักฟาร์มเว้ย <laughs> เอาไปดิเอาไปดิ <laughs> รอตั้งนาน เอาไว้เอาไว้เอาไว้ขอบคุณนะขอบคุณของขอบคุณของ ตึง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  เนี่ยขอบคุณครับขอบคุณ thank you thank you thank you ไอ้สัตว์มีคนคนอยู่คนนึง โอ้ยสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อืมพวกเดียวกันพวกเดียวกัน ตายไปดิจะดักฟาร์มกูยากไอ้ดู นะครับเก็บปุ๊บก็ต้องดีเลย เดี๋ยวพอเข้ามา thank you thank you very much อิ่มอิ่มอิ่ม Thank you thank you. Oh, what the fuck? Report. No report. No no. <laughs> Oh my god. เฮ้ยมันเข้ามาเว้ยมันเข้ามามันเข้ามา ไม่ได้ไม่ได้ดิดดิดดิดกูดิด ดิดครับ รออะไร ดิดสิครับ ดิดครับ โอ้โหจะ report ผมเลย <laughs> เฮ้ยดิดดีกว่า อิ่ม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  ผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟมาจากเมื่อกี้ที่โดนฝรั่งขู่ว่าจะ report ผม <laughs> ผม ย้ายเซิร์ฟมาผมว่ากลัวมันตามไงผมขอเปลี่ยนจุด ดีกว่า เปลี่ยนจุดดัก ละกันนะ ตรงนี้มันขึ้นได้ปะวะหลังต้นไม้ไม่ได้ตันอีก เขานี้ขึ้นได้ ภูมินี้แล้วกันเนี่ยภูมิเนี่ยผมว่าดี ไม่นอนเลยนอนเลย นอนเลยดีกว่านอนรอ มีคนเข้ามามีคนเข้ามาอย่างวะไปซื้อแป๊บ 4 คน ได้เจอแล้ว ไปยิงวัดไปยิงวัดไปเพื่อน ยิงวัดไปเพื่อนยิงวัดไป <laughs> เสร็จกูเสร็จกูเนี่ย ไปไหนวะ เขาวิ่งมา สเตลสเตล อ่า รอนานไม่ยาก อิ่มครับอิ่ม อิ่ม อิ่มครับแหมอิ่มจริง ว่า ปืน เลือกปืน ไม่ได้ทำได้ความ เก็บเอาไป อ่า เก็บของ ผมก็ไปติดที่เดิมนะ ติดตรงนี้เชื่อผม โอเคแค่นี้พอ นี่นอนติดตรงนี้เลย นะครับตรงเนี้ยเนียนดี